สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้อยู่กับน้องเอิญโตออโต้คาร์ค่ะ แล้วก็วันนี้น้องเอิญไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เรามาพร้อมกับลูกค้านะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมาเป็นครอบครัวของโตออโต้คาร์แล้วมารู้จักกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อโจครับ
คุณโจนะคะ แล้วคุณโจเนี่ยรู้จักโตออโต้คาร์มาจากสื่อไหนคะ
ก็จริงๆก็ยังไม่รู้จักนะครับพอดีขับรถผ่านมาหารถ แล้วพอดีเห็นเต็นท์หน้าเข้าครับก็เลยแวะเข้ามา
อ่า ขับมาเรื่อยๆ แล้วเห็นเต็นท์หน้าเข้าแค่นี้เองใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่แค่นี้เลยครับ
แล้วที่มาเนี่ยต้องการหารถรุ่นไหนคะตอนแรก
ต้องการหา Camry ครับที่ตัวที่เป็นไฮบริด
อ่าแล้วมาถึงเนี่ยก็ เหมือนได้เนื้อคู่เลยใช่ไหม
ก็ เหมือนตอนแรกเห็นข้างหน้าเป็นสีเทาก็อยากคิดว่าอยากได้สีขาวนะไม่ดีพอเลยก็ได้ไปเจออีกคันหนึ่งข้างหลังเป็นสีขาวคันนี้พอดีครับ
ค่ะ อ่า อ่ามีตรงตามสเปคพอดีแล้ววันนี้เนี่ยก็คือมา
ตามสเปค
ทำธุรกรรมอะไรกับเราเหรอคะ
อ๋อวันนี้ก็คือมา ออกรถเลยครับเรียบร้อย
อ่ามาออกรถเลยนะคะวันวันนั้นเจอกันวันแรกแล้ววันนี้ก็มารับรถเลยนะคะ
<laughs> ใช่
เอิญอยากถามความรู้สึกนิดนึงค่ะว่ามาเจอกับตัวออโต้คาร์แล้วก็กับเอิญเนี่ย รู้สึกเป็นยังไงบ้างอยากให้เราเนี่ยมีการปรับปรุงอะไรบ้างคะ
อ๋อก็ ปรับปรุงนี่น่าจะน่าจะไม่ต้องมีนะครับเพราะว่าดูแลดูแลดีเหลือเกิน
อ๋อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ดูแลเป็นอย่างดีตามติดตลอดเลย
<laughs> ไม่ให้ไม่ให้ลูกค้าไปไหนเลย
<laughs> แล้วก็ให้แล้วก็อ๋อมาให้ไปไหนแล้วก็ชี้แจงข้อมูลรถ
ตามติดตลอด
ครบถ้วนครับเรียบร้อยดี
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสุดท้ายนะคะเอิญอยากให้คุณโจเนี่ยประเมินเอิญนะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยค่ะว่าพวกเราเนี่ยเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณโจวางใจหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเอิญจะนับ
ครับ
หนึ่งถึงสาม ถ้าเอิญเป็น ให้กดไลค์แต่ถ้าไม่ยืนแบบหล่อๆได้เลยนะคะโอเคค่ะนับหนึ่ง
ฮะ อ๋อ
นับสอง และนับสามค่ะ
เยี่ยมครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจับรางวัลกันนะคะ
ขอบคุณครับ